คะน้าเห็ดหอมขายดีจ้าพี่น้อง คะน้าเห็ดหอมขายดีบ้านแม่ลำไพ นี่แม่ลำไพหว่านไว้อีกน้อยๆ นี่ เดี๋ยวให้ฮอร์โมนให้ 4-5 มื้อก็พอบงแล้วจ้า นี่อยู่ป่าหมากพริกนี่จ้าพี่น้อง ป่าหมากพริกนี่เหลือแค่นี้แหละจ้า ฝั่งนี้เพิ่นมาซื้อเหมาเทื่อละ 100 จ้าพี่น้อง อยู่นี่แม่ลำไพขาย ฝั่งนี้มานี่ขายได้แล้วเงิน 200 จ้าพี่น้องนี่ สี่ร่องขายได้เงิน 200 เหลืออีกสี่ร่อง แต่ว่าตัวนี้แม่ลำไพตัดออกไปแน่แล้ว คือใส่อันละสองต้นก็ตัดออกไปออกอันละต้น ก็สิเหลือได้ประมาณจักเงินจักร้อยนี่แหละจ้าพี่น้อง ได้ก้อนพริกไปแล้ว 300 นี่แหละจ้าพี่น้อง ก็สิได้ 300 นี่แหละ ในการขายผักคะน้าเห็ดหอม และมีอีกหนึ่งอยู่จ้าพี่น้อง อยู่ใต้ซุ้มพู้น เดี๋ยวแม่ลำไพพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ก็อีก ก็เริ่มทยอยตัดขายไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง ทยอยตัดขายไป แล้วก็อยู่ข้างบนก็มีหลายเติบอยู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้สิหว่านไว้อีกจักสองซองจ้าพี่น้อง นี่ก็งามแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิเริ่มค่อยทยอยตัดขาย ขายดีจ้าพี่น้อง ขนาดแม่ลำไพยอมขายเด้นั่น <laughs> บ่ค่อยตัดเล็งจ้าพี่น้อง สิบ่เอาไปนำทุกรอบ คือให้ลูกค้ามาเอากับสวนเลย อันบอกแค่ว่ามี แม่ลำไพจะบ่ตัดออก <laughs> เพราะว่าคือเว้าง่ายๆ ก็คือเฮาเอาแปะแนวอื่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เอาปนๆ แนวอื่นไปนำ ตัวใดที่มันขายดี เฮาอย่าเล็งเอาขายออกจ้าพี่น้อง คือเอาแปะ เว้าง่ายๆ ก็คือผสมกับอย่างอื่นไปนำ อย่างละเล็กละน้อย พอดึงดูดลูกค้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ พอดึงดูดลูกค้าจ้า